อีกด้านหนึ่งนะครับถ้าเรามองในส่วนของตัวกำไรทั้งปีเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัว HMPRO เนี่ยเรามองว่าปีนี้จะทำกับกำไร all time high ในส่วนของตัว ASK เนี่ยที่เลือกมาเพราะว่าหนึ่งก็คือภาพของราคาหุ้นเนี่ย มันปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะในช่วง1เดือนย้อนหลัง นะฮะถ้าเราย้อนหลังไป1เดือนเนี่ยราคาหุ้นมันลงมาประมาณสัก 8% เลยมันมองแล้วเนี่ยนะครับเรามองว่าในเชิงของพื้นฐานเนี่ยมันมีเกราะป้องกันอยู่อะนะครับแล้วก็ แล้ว earning มันค่อนข้างที่จะฟื้นแบบนี้
อาจารย์ป๊อปครับถ้าจะขอหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสไม่เกินสัก2เนี่ย จะเป็นหุ้นใหญ่จะเป็นหุ้นเล็กแล้ว2หุ้นเด่นที่ว่าเนี่ยเล่นได้สั้นๆหรือยังคงสามารถถือในระยะกลางและยาวได้ครับอาจารย์ป๊อป
ครับผมว่าน่าจะเป็นหุ้นที่สามารถที่จะ outperform ได้นะครับในช่วงไตรมาส 4นะครับผมว่าน่าจะ
ครับ
ลงทุนได้นะครับ
ครับได้ทั้งสั้นๆหรือว่ากลางยาวได้ด้วยครับ2ตัวนี้ครับอาจารย์ป๊อป
อ๋อได้ทั้งสั้นทั้งกลางทั้งยาวเลยครับครับ
ได้ทั้งสั้นกลางยาวนะครับเอาละครับไป ปิดท้ายกันที่2หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสขอเริ่มกันที่ตัวแรกครับ
ครับตัวแรกเนี่ยนะครับผมเลือกในส่วนของตัว HMPRO แล้วกันนะครับ HMPRO นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าภาพเนี่ยนะครับของในส่วนของตัว HMPRO เนี่ยนะครับไตรมาส3นะครับเรามองว่าภาพของตัวกำไรเขาเนี่ยนะครับจะเติบโตเนี่ยประมาณสัก 69% เลยเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับเพราะปีก่อนเนี่ยฐานมันค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าถ้ามองในมุมของตัว Q on Q มันอาจจะค่อนข้าง flat นะฮะมันจะชะลอบ้างนะครับประมาณ 3% แต่เหตุเพราะอะไรมันเป็นเพราะในส่วนของตัวฤดูกาล นะครับแต่เรามองว่า จุดที่สำคัญเนี่ยนะครับคือพอไตรมาส3เนี่ยนะครับมันชะลอลงนิดนึงเนี่ยนะครับกำไรไตรมาส4เนี่ยนะครับเรามองว่ามันน่าจะเป็นภาพของการดีดกลับขึ้นมานะครับดีดกลับขึ้นมาจากอะไรจากในมุมของตัว เป็นช่วงฤดูการจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็ถ้าเรามองเนี่ยนะครับ ในช่วงของตัวไตรมาส4ปีเนี้ยนะครับเรามองว่ามันจะมีประเด็นขับเคลื่อนเนี่ยพอสมควรนะครับหนึ่งก็คือมาตรการภาครัฐนะครับมาตรการ ที่คาดหวังนะครับที่เห็นภาครัฐคุยที่แพรมๆออกมาก็จะมีอะไรช็อปดีมีคืน นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เรามองว่าน่าจะได้ประโยชน์นะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับในส่วนของตัวบอลโลกนะฮะบอลโลกเนี่ยเดี๋ยวจะมีในกลางเดือนหน้าแล้วนะครับ
ครับ อ๋อทีวีใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อจอใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอีก sentiment หนึ่งนะครับที่มา ขับเคลื่อนนะครับในส่วนของตัวกำไรได้ นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับถ้าเรามองในส่วนของตัวกำไรทั้งปีเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัว HMPRO เนี่ยเรามองว่าปีนี้จะทำกับกำไร all time high
อื
แต่ว่าภาพของราคาหุ้นทั้งปีเนี่ยนะครับ year to date return เนี่ยยังติดลบอยู่ประมาณสัก 4% เลย นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เรามองว่ามัน laggard
ครับ
นะฮะมัน laggard พื้นฐานนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลย มองว่าเนี่ยเป็นจุดที่สามารถซื้อได้นะครับผมว่าระยะสั้นกลางยาวเนี่ยนะครับซื้อแล้วถือได้นะครับสำหรับ HMPRO ครับ
ครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อ HMPRO และเลือกเป็นหุ้นเด่นตัวแรกเป้าพื้นฐาน HMPRO เท่าไหร่ครับจารย์ป๊อปครับ
17.2 ครับ
เป็นสิ้นปีนี้หรือสิ้นปีหน้าครับ
สิ้นปีนี้ครับ
โอ้สิ้นปีนี้อีกแค่2เดือนกว่าๆเนี่ย โอ้แก็บตั้งประมาณกี่บาท3บาทกว่าเลยนะอาจารย์ป๊อป
ครับอันนี้เป็นมูลค่าพื้นฐานนะครับที่เราทำไว้นะครับเราถึงบอกว่าภาพมัน
ครับ
laggard พื้นฐานจนเกินไป
ครับเป้าปลายปีนี้
ครับ
17.20 บาทสำหรับ HMPRO นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ ปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวที่2ตัวสุดท้ายครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับตัวที่2เราเลือก ASK นะครับ ASK ครับ ในส่วนของตัว ASK เนี่ยที่เลือกมาเพราะว่า1ก็คือภาพของราคาหุ้นเนี่ย มันปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะในช่วง1เดือนย้อนหลัง นะฮะถ้าเราย้อนหลังไป1เดือนเนี่ยราคาหุ้นมันลงมาประมาณสัก 8% เลย นะครับลงมาจากประเด็นอะไรผมว่า1ก็คือ sentiment ของกลุ่มนะครับที่มันกังวลจาก ความกังวลจากเรื่องของเพดานดอกเบี้ย นะครับในส่วนของตัวสินเชื่อ รถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำในมุมของตัวหุ้นทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับปรับลงมานะครับแต่ต้องบอกว่า ASK เนี่ยนะครับมันกระทบกับประเด็นนี้หรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าไม่กระทบเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว ASK เนี่ยนะครับสินเชื่อหลักนะครับในพอร์ตเขาเนี่ยก็คือสินเชื่อรถบรรทุกนะครับซึ่งไม่ได้มีการถูกควบคุมเพดาน นะครับ แต่ราคามันลงไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผล นะครับถัดมาเนี่ยประเด็นที่2เนี่ยนะครับที่ผมว่าทำให้หุ้นไฟแนนซ์ปีนี้มันค่อนข้าง underperform มากเลยนะฮะนั่นก็คือในส่วนของตัวความกังวลของดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับที่มันจะมากดดันในส่วนของตัว spread นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในส่วนของตัว ASK เนี่ยเรามองว่ามันมีจุดที่มาชดเชยได้นะครับจากที่เขาเนี่ยนะครับถูกปรับเพิ่มนะครับอันดับ
อืม
credit rating เนี่ยนะครับขึ้นมา2อันดับนะครับจากเดิมเนี่ย เป็น Triple B บวกเนี่ยนะครับมาเป็น A ซึ่งตรงส่วนนี้มันจะทำให้ในแง่ของตัวต้นทุนการเงินของเขาในระยะถัดไปเนี่ยนะครับ มันจะช่วยลดในแง่ของตัวต้นทุนนะครับทางการเงินนะครับถ้าเขาจะ ไปทำการ กู้อะไรใหม่ๆออกมานะครับ
ครับ
ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับมันก็เรามองว่ามันเป็นอะไรที่เหตุผลที่มันมาหักล้างได้นะครับแล้วก็3 เนี่ยคือถ้าเรามองในแง่ของตัวผลประกอบการเนี่ยนะครับผลประกอบการในช่วงไตรมาส3เนี่ยนะครับเรามองว่ามันจะเติบโตนะครับประมาณ
ครับ
5% Q on Q แล้วก็ 20% year on year เนี่ยเราก็จะทำ new high รายไตรมาสด้วยแล้วไตรมาส 4ถ้ามองโมเมนตัมเนี่ยมันจะโตต่อ
อืม ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ผมว่าภาพแบบนี้ราคาหุ้นมันโดนกดทับนะครับแต่ว่าถ้ามอง factor ที่มันกดเนี่ยนะครับมันมองแล้วเนี่ยนะครับเรามองว่าในเชิงของพื้นฐานเนี่ยมันมีเกราะป้องกันอยู่อะนะครับแล้วก็ แล้ว earning มันค่อนข้างที่จะฟื้นแบบนี้นะครับจน dividend yield ปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมัน ราคาตรงนี้ dividend yield ประมาณสัก 4.5% นะครับผมว่าองค์ประกอบมันค่อนข้างครบนะครับคือมีทั้ง
ครับ
growth มีทั้ง dividend yield นะครับแล้วก็ภาพของราคาก็ไม่ได้ขึ้นแรงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแบบนี้เราเลยมองว่าน่าสนใจนะครับ
อืม ครับ ครับยืนอยู่เหนือเส้น10วันได้เป็นวันที่4แล้วนะครับอาจารย์ป๊อป นะ
ครับครับ
สำหรับ ASK นะครับเส้นสีฟ้านะครับผมใช้เส้นสีฟ้านะแทนเส้น10วันนะครับแบบ EMA นะครับหลักทรัพย์ เอเชีย พลัสแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับอาจารย์ป๊อป
43 บาทครับ
เป็นปลายปีนี้หรือปลายปีหน้าครับ
ปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Money Plus Online 010 เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn นะครับ
คือทุกคนก็อยากให้อะไรมันง่ายแหละนะอยากให้มันเป็นสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องนึกภาพนะครับถ้าอะไรที่มันเป็นสำเร็จรูปได้หมดเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้มันได้เลยนะครับก็เหมือนหุ่นยนต์ที่เข้ามาแทนคนได้เนี่ยเพราะมันสามารถทำให้มันสำเร็จรูปได้หมดนะครับแต่ว่าเหตุผลที่พวก indicator อะไรพวกนี้นะครับหรือเทคนิคพวกนี้จะยังใช้ได้ในอนาคตเนี่ยมันก็คือเรื่องของการที่ว่ามันไม่สามารถไปสร้างจุดในการสแกนได้ง่ายๆ ที่เราเรียนมา3อย่างเนี่ยมันก็พอสแกนได้แหละว่า RSI Deeply Oversold มันต่ำกว่า 20 นะครับแต่เราก็ต้องมาดูอย่างอื่นเพิ่มอีกนะครับว่า candle มันจะกลับยังไงนะครับซึ่ง candle เนี่ยเวลาแปลความ ในเชิง math เนี่ยมันก็จะมีความยากขึ้นไปนิดนึงนะครับหรือ bullish divergence เนี่ย สแกนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากเลยนะครับ MACD crossover โอเคมันก็สแกนได้ครึ่งหนึ่งส่วน downtrend เราก็ต้องมาดูเองนะครับ พยายามมองในแง่ดีนะครับถ้าทุกอย่างมันสแกนได้หมด อะไร auto ได้หมดนะครับ เรียบร้อยนะพวกนี้สัญญาณพวกนี้จบโดนหุ่นยนต์แย่งไปกินหมดนะครับแต่ที่เรายังเป็นคนเนี่ยเรายังใช้สายตาใช้ความคิดของเราเนี่ยในการทำกำไรได้เนี่ยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยไม่สามารถสแกนได้แบบเต็ม 100% นั่นเองนะครับ
นะครับสนใจเชิญครับช่องทางเดิมช่องทางเดียว LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจเชิญได้เลยนะครับ และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001บวก009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ หนังสือคุณภาพจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะโปร 6 ครับโปร 6 นะครับ Technical Analysis บวกด้วย Marketing on TikTok นะครับ นะลดราคาพิเศษ และจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันโปร 7 ครับจัดเต็มสายเทคนิค Chart Pattern บวก Technical Analysis นะครับจากราคาเต็ม 950 เหลือ 855 และจัดส่งฟรีด้วย นะครับบอกว่าที่ 8 ครับ Chart Pattern บวก Marketing on TikTok นะครับจากราคาเต็ม 900 เหลือ 810 บาทส่งฟรี นะครับแล้วก็โปรที่ 9 นะครับ ก็จะเป็น Forex คู่มือเริ่มต้นเทรด Forex แล้วก็ Technical Analysis นะครับจาก 850 เหลือ 765 แล้วก็ส่งฟรีจากสำนักพิมพ์นะ Think Beyond นะครับ โปร 10 ครับ Elite Wave แล้วก็ Forex คู่มือเริ่มต้น Forex ราคาพิเศษส่งฟรีนะครับสนใจติดต่อนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจนะครับ Product ไหนก็เชิญติดต่อสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ